ในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีค่ะได้เดินทางนะคะไปปฏิบัติราชการค่ะใน ทางด้านของอเมริกานะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าล่าสุดเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ทางด้านของเลขา บี โอ ไอ นะคะก็เชื่อมั่นเหลือเกินค่ะว่าการพบนักธุรกิจของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะที่สหรัฐอเมริกาจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศไทยค่ะ ทางด้านของเลขาธิการ บี โอ ไอ นะคะก็ให้สัมภาษณ์ระหว่างเดินทางเข้าร่วมการประชุม เอเปก ค่ะ ณ นครซานฟรานซิสโก สหรัฐอเมริกานะคะ ถึงกิจกรรมที่ท่านนายกรัฐมนตรีค่ะเยือนอเมริกานะคะก็มีสองส่วนด้วยกันคือนายกพบปะกับผู้บริหารระดับสูงของบริษัทเป้าหมายในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ดิจิทัลและก็ อี วี และอีกหนึ่งส่วนนะคะนั่นก็คือนำผู้ประกอบการไทยค่ะประมาณ ยี่สิบ คนร่วมเดินทางด้วยนะคะโดยให้ผู้ประกอบการไทยค่ะมีโอกาสพบบริษัทชั้นนำของสหรัฐอเมริกาเพื่อสร้างศักยภาพความร่วมมือในอนาคตเช่นการพบปะกับบริษัทสามอุตสาหกรรมหลักได้แก่อุตสาหกรรม อี วี นะคะต่อยอดจากที่เคยพูดคุยกันเอาไว้นะคะให้ประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางในการผลิต อี วี หรือว่ารถยนต์ไฟฟ้านั่นเอง ทางด้านดิจิทัลค่ะก็มีการพบปะกับบริษัทสำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นบริษัท อี ดับเบิลยู เอส Google Microsoft Intel Facebook Data Center สาม แห่งนะคะไม่ว่าจะเป็น Amazon Google Microsoft นะคะโดย Amazon ค่ะประกาศร่วมลงทุนในประเทศไทยต้นปีหน้าคุณผู้ชมไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐนะคะล้านเหรียญสหรัฐนะคุณผู้ชมคะหรือเกือบ สองแสน ล้านบาทโดยระยะแรกค่ะลงทุนสร้าง Data Center สาม แห่งเฟสแรกนะคะกว่า สองหมื่น ล้านบาทค่ะ
ด้านอิเล็กทรอนิกส์ครับจะพบกับหลายบริษัทเลยมี เอ ดี ไอ นะครับ เอช พี นะครับบริษัทเหล่านี้เนี่ยมีความสนใจในประเทศไทยโดยเฉพาะ Smart Electronics ที่ผ่าน มาที่ไทยนะครับเป็นการผลิตกลางน้ำรัฐเนี่ยจึงมีเป้าหมายที่ชัดเจนที่จะต้องการมุ่งยกระดับอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์มุ่งไปสู่ต้นน้ำมากขึ้นนะครับจุดแข็งของประเทศไทยที่ทำให้บริษัทเหล่านี้สนใจไทยมีโครงสร้างพื้นฐานที่มีความพร้อมมากที่สุดในภูมิภาคครับไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้านิคมอุตสาหกรรมท่าเรือสนามบินที่มีคุณภาพแล้วก็ supply chain ของอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ที่มีผู้ผลิตชิ้นส่วนกว่า สองพัน ราย แล้วก็มีทักษะสูงด้วยนะครับมีประสบการณ์การทำงานกับบริษัทระดับโลกมาหลายสิบปีส่วนปัญหาค่าแรงของไทยไม่ส่งผลกระทบหรือว่า ความกังวลแก่บริษัทเหล่านี้ครับ เพราะว่าเน้นใช้เทคโนโลยีขั้นสูงและก็นวัตกรรม จึงไม่มีผลต่อการตัดสินใจเรื่องค่าแรงจึงไม่จำเป็นหรือว่าไม่เป็นปัจจัยสำคัญของบอร์ด บี โอ ไอ นะครับ ตั้งเป้าภายใน สี่ ปี จะมีการดึงบริษัทชั้นนำไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย บริษัทไปตั้งในประเทศไทย เพื่อให้เกิดการจ้างงานที่มีคุณค่าสูงกว่า หนึ่งหมื่น ตำแหน่งนะครับ โครงการ Land Bridge ก็เป็นโปรเจกต์สำคัญเช่นเดียวกัน ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็มอบหมายให้กระทรวงคมนาคมและก็ บี โอ ไอ นะครับทำงานร่วมกัน ชวนนักลงทุนให้เข้ามาลงทุนในประเทศไทย โครงการ Land Bridge ก็เป็นโครงการที่ใหญ่มากๆนะครับที่มีทั้งท่าเรือ การคมนาคมขนส่ง บี โอ ไอ นะครับก็มีส่วนชวนให้นักลงทุนเนี่ยมาลงทุนในการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานยกตัวอย่างนะครับคุณผู้ชมจะมีท่าเรือถนนระบบโลจิสติกซึ่งการออกรถโชว์โครงการ Land Bridge ในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ